เห็นบอกว่าวันนี้จิตดีเธอมีคดีเกิดขึ้นในชีวิต
ค่ะ
ปกติจิตดีเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยมีเรื่องมีราวกับใคร
ไม่เคย
เขาเป็นคนเรียบร้อยมาก ต่อให้จะโดนด่าโดนโขกสับจิตดีก็จะ
ค่ะ
แต่วันนี้จิตดีพลิกเดี๋ยวก่อนดิต้องจับหน้าฉันก่อนดิทีมงาน ฉันกำลังเดี๋ยวค่อยดูนะจิตดีพีคปรากฏนี่เธอพีคมาก ตอนแรกผมกำลังขับรถอยู่ จิตดีส่งคลิปมาหา
เออ
เราก็ตอบกลับไม่ได้ พี่หนูโดนชน
เออ
เราก็แค่อะไรก็แค่เรื่องรถโดนชน ตัดภาพไปที่โรงพักหน่อย เมื่อจิตดีโกรธมันเป็นยังไง ปกติผมยืนยันว่าจิตดีจะไม่โกรธเลยฮะ ใครทำให้จิตดีโกรธได้ก็มีแค่ผมคนเดียวเนี่ยแหละฮะ <laughs> ล่าสุดจิตดีเธอไปโรงพัก
เออ ใช่ค่ะไปที่สภ.รัตนาธิเบศรนะคะ
ไหน มันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยดิว่าเกิดอะไรขึ้น พี่รณรงค์ขอบคุณมากๆนะฮะ
ขอบคุณมากๆพี่รณรงค์
นี่ ถ้าไม่ได้พี่รณรงค์จิตดีเนี่ยมึน
มึนตกใจ
ฉันเล่าให้ฟังมาเธอตกใจอยู่วะหายตกใจยัง
พี่เล่าก่อน ก็ดีขึ้นมานิดนึง
ประเด็นคุณผู้ชมฮะวันนี้ที่จิตดีไปโรงพักก็เพราะว่าตอนแรกจิตดีส่งคลิปมาให้ดูพี่รถชนหนูแล้วหนี ตอนแรกเราก็คิดว่าเอ้าแล้วยังไงเหรอจิตดี แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมได้เห็นคลิป มันหนีจริง ๆ นะฮะหนีแบบมันไม่สนใจเลยถูกไหม
ใช่
แล้วก่อนจิตดีเธอขับรถเองป่ะ
ขับเองค่ะ
แล้วเธอตกใจไหม
ตกใจสิสับขับมาไอ้เส้นรัตนาธิเบศรตรงหน้าไอ้ศาลาว่าการนนทบุรีค่ะคุณผู้ชมเมื่อเช้านี้
ตรงศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมืองถูกต้อง
ศาลหลักเมืองนนทบุรี
ดิฉันขับเลียบมาปรากฏว่าจู่ๆรถคันนี้มันมาจากเกือกม้าอยู่เทิร์นมาแล้วแต่ที่จะชะลอปรากฏว่าเขาไม่ชะลอค่ะเขามาปึกข้างท้ายเลย
แล้วหยุดไหม
หยุดแป๊บหนึ่งแต่การหยุดของเขาคือหยุดถอยหลังถอยหลัง
กล้อง
เขาหยุดถอยหลังแล้วเขาก็ไป
close up หน้าจิตดี ฉันเห็นตาเธอแดงเธอไม่เคยโกรธแบบหูแดงตาแดงขนาดนี้
เขา เพราะอะไรรู้ไหมเขาถอยหลังเพราะหนูเปิดประตูไปขวักมือให้เรียกเดี๋ยวมาคุยกันนิดนึงเปิดประตูออกไปขวักมือแต่ไม่ได้แต่งหน้านะ
เขาก็จำไม่ได้เขาจำไม่ได้
ใช่ เขาไม่รู้หรอกว่าเป็นจิตดีแต่เราก็ไม่ได้จะแสดงตัวอะไรแค่จะบอกว่าพี่มาคุยกันพี่ชนหนูกำลังจะบอกแบบนี้แล้วมันอยู่รถเขาใหญ่ค่ะคุณผู้ชม Ford Ranger
แล้วสุดท้าย คือไปเลย
ไปเลยพี่ไปเลยพอไปเลยเท่าไหร่เอาไปใช่ไหมไปใช่ไหม
ตามไหม
ขับตามไปเลยค่ะเขาเลี้ยวเข้าไปในศูนย์ราชการ
โอ้ เอาเหรอ
ดิฉันขับตามแล้วไปคลาดกันข้างใน
คือเขาก็ไม่จอดรู้ว่าเธอตามด้วย
ไม่จอด
นี่ใครทำให้จิตดีโกรธยกเว้นฉันนะ
ไม่ใช่
ถือว่าสวยมาก
หนูรักพี่แต่คือประมาณว่าอารมณ์ประมาณว่าคุณทำไมไม่ลงมาดูแล้วเรารักรถมาก
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวดูกล้องใช่ไหมเธอมีกล้อง
กล้องหน้ารถและหลังรถ
แล้วที่มันพีคคือรถคันนี้เป็นรถของรองสารวัตรอยู่ในจังหวัด
รองสารวัตรท่านหนึ่งจังหวัดชุมพรค่ะ
ชุมพรทราบแล้วนะฮะรองสารวัตรฮะแล้วเขาอ้างว่าเขาไม่ได้ขับอีก
ใช่
เขาให้น้องสาวขับระดับรองสารวัตรชนแล้วหนีได้ยังไงขอดูหน่อยกล้องหน้ารถกับหลังรถจะเห็นตอนนาทีชนเปิดเต็มจอหน่อยฮะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ใช่ไหมจิตดี
นี่
คันนี้ป่ะ
คู่กรณีคันนี้เลยค่ะ
นี่รถรองสารวัตร
นี่มาจากเกือกม้าเขาต้องชะลอให้จะไปก่อนนี่หลังรถจะเห็นชัด
กระตึกว่า
เนี่ยแล้วเจ๊ก็ขับมาเรื่อยๆคุณผู้ชม
เขาตีเข้ามาในเลนเจี๊ยบ
ปึ๊บ
อ๋อเหรอนี่ชนแล้ว
ปักเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคือปักแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนเขาตีเข้ามาในเลนเราป่ะ
ใช่ถูกต้อง
เอ้า
นี่มันคือทาง
แล้วที่จริงมันควรจะต้องออกไปก่อนถูกไหม
ถูก
แล้วนี่เหมือนจะหยุดอะจิตดีแล้วหยุดไหม
นี่ เขาถอยค่ะเนี่ยถอยเห็นป่ะว่าถอย ถอยแล้วก็หักพวงมาลัยรอจังหวะที่เลนซ้ายว่างแล้วเขาจะไป แน่เห็นไหม
และตอนนี้เธอก็คิดว่าเขาจะจอดไปข้างหน้าป่ะ
ไม่คิดเพราะว่าเอาแล้วขยับรถแล้วเอาแล้วยังไงเนี่ยคิดว่าจะจอดข้างทางไปคุยกับเราไม่
คิดว่าเขาจะยึดหยุดไหม นี่ แต่ต้องบอกก่อนว่ามีการระบุรถคันนี้เป็นรถของรองสารวัตรแต่อ้างว่าน้องสาวเป็นนักวิชาการเป็นคนขับ
รองสารวัตร นักวิชาการใช่ค่ะของกระทรวงสาธารณสุขเป็นคนขับนี่ค่ะ
นี่ อ้าว
เนี่ยกล้องหน้ารถจับภาพได้พอเขาเบี่ยงเขาไม่จอดหนูคิดว่าเขาจะจอดเขาเลี้ยวเข้าไปที่ศาลาว่ากลางไปเลยนะคะ แล้วพอเราตั้งสติได้หายตกใจขับตามพอขับตามเห็นหลังเขาไวๆแล้วเขาก็หายไปเลย
และยัง สุดท้ายก็คือเขาติดต่อมาอย่างล่าสุดที่ต้องขอบคุณทนายรณรงค์มากๆนะฮะเดี๋ยวตัดภาพไปที่โรงพักขอบคุณพี่ๆตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์ด้วยเห็นบอกท่านรองผู้กำกับสืบสวนสภ.รัตนาธิเบศร์พันตำรวจโทภาสกรชัยทวีวงศ์ท่านลงมาช่วยติดตามไม่งั้นเราจะไม่รู้หรอกว่ารถใครถูกไหมจิตดี
ใช่ ค่ะ ท่านผู้กำกับ ถูก
จนกระทั่งเราทราบว่าเป็นรถของรองสารวัตรอยู่ในจังหวัดชุมพรแล้วเห็นบอกว่าพี่รณรงค์เช็คไปให้กับทางตำรวจเห็นบอกว่าน้องสาวเขาเนี่ยจัดงานใช่ไหม
จัดงานอะไรบางอย่างในด้านในนั่นแหละค่ะแล้วเขารีบไปดูงานรีบมากก็เลยรีบขับแบบนี้
ถามจริงๆไอ้ตอนกึกอะถ้าดูจากวงจรปิดมันรู้ไหมต้องชน
รู้สิ
หรือว่ารถเขาใหญ่กว่าจิตดีเขาอาจจะไม่
มันดังปุกเงี้ยดังมากแล้วตกใจมากด้วย
อ๋อดังเลยเหรอ อันนี้เข้าใจไหนดูขอวงจรปิดตอนชนหน่อยสิฮะเมื่อกี้นี้
Ford Ranger ค่ะเห็นเลขทะเบียนชัดเลย
นี่แต่ยืนยันว่ารองสารวัตรเขาบอกเขาไม่ได้ชนแต่เป็นน้องเขาเป็นนักวิชาการนี่ฮะ
ค่ะ
แล้วเห็นบอกไปโรงพักจิตดีเป็นยังไงมั่งนี่ตอนชนนะตอนชน
ล่าสุด ใช่ค่ะ
ตอนแรกผมคิดว่าเอ๊ะหรือเขาไม่รู้เขารถใหญ่อะคุณผู้ชมมันจะกึกเลย มันต้องรู้อะ
เนี่ย
เพราะตัวเองหยุดเลยอะ
ใช่ ก็ตำรวจประสานมานะคะเพื่อที่จะมารับทราบข้อกล่าวหาเพราะแบบนี้มีความผิดค่ะเรื่องของการชนแล้วหนีแล้วก็ขับรถประมาทหวาดเสียว2ข้อหาแต่พอมาถึงเขาบอกว่าเขาขอไปส่งลูกก่อนแล้วพี่รณรงค์เช็คมาเมื่อสักครู่นี้ส่งแชทไลน์มาบอกว่ามาถึงคิดว่ามาโดนปรับ500ค่ะ โทรหาใครก็ไม่รู้แล้วออกจากโรงพักหนีตำรวจไปเลย
โอ้
ตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอค่ะออกไปจากโรงพักแล้วเรียบร้อย
ทั้งหมดนี้อ้าวจะหนีหรือไม่หนีเดี๋ยวรอการพิสูจน์ทราบแต่จริงๆต้องมารับทราบข้อกล่าวหา ทั้ง
และจริงๆก็ต้องจอดมาคุยกันตั้งแต่แรก
ถูกต้องอันนี้เป็นหลักเลยถูกไหมฮะ
ใช่
แล้วถ้าท่านรองสารวัตรในจังหวัดชุมพรดูอยู่โทรศัพท์หาน้องสาวด้วยนะฮะว่าไปเจอกันที่โรงพัก
ค่ะ
เรื่องแบบนี้เป็นตำรวจด้วยย่อมควรจะต้องรักษากฎหมายถูกไหมฮะและนี่คือตำรวจของสภ.รัตนาธิเบศร์ไปหาวงจรปิดมาให้อีก
ใช่
นี่ขอบคุณมากๆนะฮะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
คือไม่ได้ชี้คำว่าเป็นอภิสิทธิ์สื่ออะไรทั้งสิ้นเพราะจิตดีไม่ได้แต่งหน้าผมย้ำตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ได้แต่งหน้า
เขาจำไม่ได้ว่านี่คือจิตดีแต่จิตดีโทรศัพท์พี่รณรงค์เลยพี่
ไม่ได้ พี่รณรงค์หนูโดนชนหนูต้องทำยังไงอันดับแรก1 2 3
แล้วพอไปปุ๊บเลยตำรวจเขาก็บริการทุกคนเขาเช็คไปเอ้ามันเป็นรถรองสารวัตรนี่หว่าและทำไมตำรวจไม่คุยนี่ฮะมันก็เลยกลายเป็นประเด็นทั้งหมดนี้รอรองสารวัตรใช่ไหมถ้ามาคุยกันยังคุยได้
ใช่ ใช่ขอบคุณมากขอบ คุยได้แต่มันเป็นคดีแล้วไง
นี่ แต่ก็ขอบคุณทั้งโรงพักรัตนาธิเบศรทนายรณรงค์แก้วเพชรด้วยนะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ขอบคุณมากๆเลย
ใช่ไหม ขวัญเอ้ยขวัญมา
โอ้ ขอบคุณค่ะ
นี่ฮะตัวอวบขนาดนี้แต่ขวัญหายเลยอะ <laughs> ไม่อยากให้เครียดน้อง